จะไปปิกนิกเราไม่มีตู้เย็นแต่เราอยากกินน้ำเย็นเราจะมีวิธีแบบในการเพิ่มความเย็นของมัน เคล็ดลับจุ๊บจิ๊บทำน้ำให้เย็นเจี๊ยบโดยไม่ง้อตู้เย็นนะคะวันนี้ถ้าเราแบบว่าออกไปข้างนอกหรืออย่างเงี้ยแบบว่าไปอาจจะไปปิกนิกหรือว่าไปอะไรเราไม่มีตู้เย็นแล้วน้ำเราก็แบบว่ายังธรรมดาแต่เราอยากกินน้ำเย็นใช่ไหมคะเราจะมีวิธีแบบง่ายๆนะคะในการทำให้แบบเพิ่มความเย็นของมัน มีอะไรบ้างมาดูนะคะ มีน้ำแข็งนะคะก็มีเกลือ นี่ค่ะแล้วก็น้ำของเราน้ำอัดลมกระป๋องน้ำเปล่าอะไรนี้นะคะนะคะมาเริ่มแรกเลยใส่น้ำยั่วๆนิดนึงค่ะ น้ำยั่วๆนิดนึงใส่เกลือค่ะ เราต้องการเยอะมากนี่ใส่ไปเลย3ช้อน เพิ่มจุดเยือกแข็งนะคะ ใส่เกลือลงไปมันจะเพิ่มความเย็นให้น้ำแข็งขึ้นไปอีกนะคะนี่ ลองดูสิ นะคะ ได้อยู่ได้อยู่ เศษใส่น้ำของเราเลยไปค่ะอยากกินน้ำอะไรเราใส่แช่ไปเลย ได้ไหมเนี่ย เพิ่มไปอีก อ่ะเพื่อความน้ำเปล่า เพิ่มเกลืออีกนิดนึง ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะคะลองเดี๋ยวเราลองดูกันว่ามันจะเย็นเจี๊ยบ ตามคำแนะนำหรือเปล่า นี่ค่ะ
A few minutes later.
อันนี้คือผ่านมาประมาณ3 นาทีแล้วนะคะคือเราใส่จริงๆอ่ะใส่น้ำแข็งมันก็เย็นอยู่แล้วใช่ไหมแต่เราคืออ่ะเราเพิ่มให้มันแบบว่าเย็นเร็วขึ้นอย่างเงี้ยในการใส่เกลือนะคะเพิ่มจุดเยือกแข็งให้มันเราจะได้แบบรีบกินแบบด่วนๆทันใจเรามาพิสูจน์กันว่ามันเย็นเย็นตามแบบที่เขาบอกกันหรือเปล่าอ่ะเปิดเลยนะคะ ดูความซ่าซะก่อนไอเย็นขึ้นมา ชิมเลย ได้อยู่ค่ะวิธีนี้ลองไปทำดูกันนะคะ